ผมสืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3524-3525 บทที่ 3524 การปรากฏตัวของเย่เฉินทำให้ดวงตาของสุซิยูสว่างขึ้นทันที เธอมองไปที่เย่เฉินด้วยความประหลาดใจและโพล่งออกมา กงกงคุณอยู่ที่นี่ เย่เฉินพยักหน้าและซูเฉิงเฟิงที่อยู่ข้างๆพูดอย่างตื่นเต้น คุณเย่ ขอบคุณสำหรับความใจกว้างของคุณ เย่เฉินโบกมือเบาๆ เขาไม่ได้เอื้อเฟื้อต่อสุเฉิงเฟิงแต่สุเฉิงเฟิงได้มอบตำแหน่งผู้เฒ่าตระกูลสุอย่างตรงไปตรงมาและจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อเขาอีกต่อไปและหลังจากสุซิยูสืบทอดตระกูลสู่ความเกลียดชังทั้งเก่าและใหม่ของเขาด้วย ตระกูลซูก็จะถูกตัดผลรวมดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องทำให้ซูเฉิงเฟิงอับอายต่อไปในเรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงเปิดปากพูดกับซูเฉิงเฟิง หลังจากที่นายซูมาถึงมาดากัสการ์ สิ่งที่คุณทำที่นั่นโดยหลักการแล้วฉันจะไม่เข้าไปแทรกแซงในทางใดทางหนึ่ง ตราบใดที่คุณไม่แก้ไขแมลงเม่าฉันจะทำไม่รบกวนคุณที่นั่นชีวิต ซูเฉิงเฟิงโค้งคำนับในขณะที่เขาได้รับการนิรโทษกรรม ขอบคุณคุณเย่ขอบคุณคุณเย่ เย่เฉินมองไปที่ซูจื้อหยูและกล่าวว่า คุณซูคุณควรรีบเลือกคนที่จะตามพ่อไปมาดากัสการ์ใน2 วันที่ผ่านมา ในเวลาเดียวกันส่งตัวแทนอสังหาริมทรัพย์สองคนไปยังมาดากัสการ์คฤหาสน์ถูกซื้อคนถูกเลือกถูกซื้อคนแก่ก็ผ่านมาได้ ซูจื้อหยูพูดโดยไม่ลังเล ผู้มีพระคุณที่ดีฉันจะเริ่มทำสองสิ่งนี้ในคืนนี้ เย่เฉินพยักหน้าเบาๆแล้วพูดกับซูเฉิงเฟิง นายท่านถ้าคุณไปคนเดียวมันคงจะเจ็บปวดกว่าที่มีคนที่คุณรักอยู่เคียงข้างคุณ ลูกชายคนที่สองของคุณสุชูดยังคงอุ้มฉันไว้ที่จินลิ่งรออยู่สำหรับคุณหลังจากคุณพร้อมแล้วพาลูกชายคนที่สองของคุณไปด้วยฉันขอให้เขาเป็นเหมือนคุณโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉันอย่าออกจากมาดากัสการ์อย่าว่าแต่กลับไปประเทศจีนเลย เมื่อสุเฉิงเฟิงได้ยินว่าเย่เฉินต้องการปล่อยให้สุฉุดไปกับเขาอารมณ์ของเขาก็ดีขึ้นมาก อย่างที่เย่เฉินบอกถ้าคุณไปมาดากัสการ์คนเดียวคุณจะไม่มีญาติพี่น้องนอกจากลูกน้อง ความรู้สึกนี้เจ็บปวดแน่นอนถ้าลูกชายคนที่สองไปกับเขาได้มันจะเป็นผลดีสำหรับเขาและตัวเขาเอง ดังนั้นเขาจึงกล่าวอย่างขอบคุณ ขอบคุณคุณเย่สำหรับผู้คนจำนวนมาก ผมขอขอบคุณชูด เย่เฉินพยักหน้าและพูดกับชูดาว ครอบครัวฮียังคงรอคุณอยู่คืนนี้คุณจะอาศัยอยู่ในห้องกับฟาเธอร์ฮีพรุ่งนี้เช้าคุณจะขับรถกลับไปที่จินลิ่งกับพวกเขา ก่อนหน้านี้เมื่อครอบครัวเหอพาสู้โจวเต้าและเฉินจงเล่ยอไปปักกิ่งอย่างลับๆพวกเขาก็ขับรถกันไปตลอดทางเนื่องจากสถานะพิเศษของเขาสู้รัวลี่จึงเลือกขับรถไปหอยานจีงอในชั่วข้ามคืนกับแม่ของเขาเหอหญิงซิ่วดังนั้นพวกเขาจะขับรถกลับในครั้งนี้ด้วย เย่เฉินวางแผนที่จะให้สุชูดาวติดตามพวกเขา สู่ชูเดาไม่ได้แตะต้องตระกูลโฮแต่อย่างใดตรงกันข้ามเขาโล่งใจจริงๆเมื่อรู้ว่าเขาจะอยู่ภายใต้การดูแลของตระกูลโฮในอนาคตดังนั้นเขาจึงยิ่งไม่พอใจในเวลานี้และกล่าวอย่างตรงไปตรงมาเอาละคุณเย่ฉันเห็นแล้วเย่เฉินหันไปขอให้ฮง WU ทักทายเขาและให้ฮง WU พาสุชูเดาไปที่ห้องของเมอร์ฮี ต่อมาเขาพูดกับซูเฉิงเฟิง อาจารย์วันนี้คุณมีทัศนคติที่ดีถ้าเป็นเช่นนั้นฉันจะให้อิสระแก่คุณมากขึ้น คุณสามารถกลับไปหาครอบครัวซูคืนนี้และพรุ่งนี้จะมีการประชุมครอบครัวเพื่อให้นางสาวตระกูลสู้เกี่ยวกับเรื่องของปรมาจารย์เราได้ประกาศอย่างเป็นทางการไปยังโลกภายนอก คุณสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในเยนชิงในช่วงระยะเวลาก่อนที่คุณจะออกเดินทาง แต่คุณไม่สามารถปล่อยให้เยนชิงหรือเล่นหายไปได้เข้าใจไหม เมื่อซูเฉิงเฟิงได้ยินเย่เฉินบอกว่าเขาสามารถกลับบ้านและพักผ่อนได้2 วัน เขาก็รู้สึกขอบคุณในทันทีและสำลัก คุณเย่ขอบคุณที่เปิดกระดูกเก่าให้ฉัน ซูโหมวอขอบใจนะ ซูเฉิงเฟิงถูกออร่าอันแข็งแกร่งของเย่เฉินกดขี่เป็นเวลา2 วัน และคุกเข่าบนภูเขาเย่หลิงอีกคืนหนึ่ง เขาไม่รู้ว่าเขาล้มไปกี่ครั้งแล้ว ตอนนี้เย่เฉินรู้สึกผ่อนคลายกับเขามากขึ้นเล็กน้อย และเขาก็ทำไม่ได้ช่วยแต่เริ่มรู้สึกขอบคุณ เย่เฉินโบกมือและพูดกับเขาว่า โอเค ถ้าคุณรู้สึกขอบคุณคุณไม่จำเป็นต้องพูด แค่เก็บไว้ในใจคุณควรจะรีบกลับไปมันก็แค่เกิดขึ้นว่า2 วันนี้ก็จะเช่นกัน รวบรวมคนที่จะไปมาดากัสการ์กับคุณในอนาคต ดีๆ ซูเฉิงเฟิงพยักหน้าราวกับกำลังทุบกระเทียม และโพล่งออกมา งั้นก็กลับไปก่อน คุณเย่หากคุณมีคำแนะนำใดๆโปรดให้ซิยูบอกฉันโดยตรงแล้วฉันจะทำมัน เย่เฉินพยักหน้าและพูดกับแทงซิไห่ สจวตแทงคุณขับมันได้ ถังซีไห่กล่าวด้วยความเคารพทันที นายน้อยที่ดี บทที่ 3525 หลังจากนั้นเขาก็ทำท่าทางร้องขอต่อซูเฉิงเฟิง อาจารย์ซูได้โปรด ซูเฉิงเฟิงขอบคุณเขาสำหรับความกตัญญูและตามแทงซิไห่ออกจากห้องพักของโรงแรม ในห้องนี้เหลือเพียงแม่และลูกสาวของตู้ไห่ชิงและซูจื้อหยู เย่เฉินกำลังจะคุยกับสุซิยูเกี่ยวกับการเพิ่มเมืองหลวงของอี้สือชิปปิ้งนอกจากนี้เขายังพูดคุยเกี่ยวกับแนวคิดขององค์การพัฒนาของอี้สือชิปปิ้งในยุโรปแต่ดูไฮกิ้งกล่าวในเวลานี้ว่าเย่เฉินคุณจะพรุ่งนี้เช้ากลับจินหลิง เย่เฉินพยักหน้าใช่ป้าตู้ฉันจะกลับแต่เช้า ตู้ไห่ชิงถามด้วยความเขินอายคุณป้าจะกลับด้วยเครื่องบินได้ไหม ในเวลานี้ตู้ไห่ชิงทำให้จินหลิงเป็นตัวเลือกแรกสำหรับชีวิตในอนาคตของเธอ สนามหญ้าเล็กๆที่พ่อแม่ของเย่เฉินอาศัยอยู่ได้รับการปรับปรุงโดยเธอ สำหรับเธอการอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด บ้าน เย่เฉินรู้ดีถึงความรู้สึกของตู่ไห่ชิงที่มีต่อพ่อของเขา ความรักที่ยาวนาน ความรักและความเกลียดชังและความชื่นชมยินดี ดังนั้นเขาจึงไม่รีรอที่จะพูดว่า ไม่มีปัญหาคุณสามารถพักที่โรงแรมกับซิยูในเวลากลางคืนได้พรุ่งนี้เช้าฉันจะไปส่งคุณไปสนามบิน ตู้ไห่ชิงยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า ฉันจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปฉันวางแผนที่จะกลับบ้านและพบพ่อแม่ของฉัน ฉันจะไปสนามบินด้วยตัวเองพรุ่งนี้เช้า ซูจื้อหยูถามอย่างเร่งรีบ แม่คะคุณจะไปบ้านคุณปู่ไหมถ้าอย่างนั้นฉันก็จะไปด้วย ตู้ไห่ชิงยิ้มและพูดว่า อย่าไปกับฉันคุณปู่ของคุณจะไม่จัดประชุมครอบครัวในวันพรุ่งนี้ใช่หรือไม่ คุณจะเข้าร่วมเป็นสังฆราชองค์ใหม่ในเวลานั้นอย่างแน่นอน เย่เฉินจะทำงานอย่างหนักเพื่อส่งคุณกลับไปหาซูบ้านก่อน หลังจากพูดจบเธอมองไปที่เย่เฉินอีกครั้งและขอร้อง เย่เฉินฉันจะทำงานอย่างหนักเพื่อมอบของขวัญให้ซิยูในอีกสักครู่ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า ป้าตู้ไม่มีปัญหาฉันยังมีเรื่องจะคุยกับคุณซูหลังจากคุยเสร็จฉันจะส่งเธอกลับไปบ้านของซูอย่างปลอดภัย ไม่ต้องกังวลไป ตู้ไห่ตรวจสอบหัวของเขาและยิ้ม ดีแล้วฉันจะปล่อยให้ซิยูกับคุณ เย่เฉินกล่าวว่า แล้วเจอกันที่สนามบินเวลา 8 นาฬิกาพรุ่งนี้เช้า ตู้ไห่ชิงยิ้มและพูดว่า ตกลงเจอกันที่สนามบิน เมื่อเห็นแม่ของเธอจากไปซูจื้อหยูก็ดูเขินอายเล็กน้อย เมื่อมีคนจำนวนมากเธอรู้สึกอึดอัดเมื่ออยู่ต่อหน้าเย่เฉินแต่ตอนนี้เมื่อเธออยู่คนเดียวกับเย่เฉินเธอเพียงรู้สึกว่าอัตราการเต้นของหัวใจของเธอสูงขึ้นและเสียงหัวใจเต้นของเธอสามารถได้ยินได้โดยตรงมีความชัดเจน เมื่อวานนี้เมื่อเย่เฉินอยู่บนภูเขาเยลิ่งเขาพิชิตวัดวันลองทั้งหมดเพียงลำพังและสุซิยูสามารถมองเห็นได้ชัดเจนจากด้านข้าง ในขั้นต้นเธอตกหลุมรักเย่เฉินอย่างสุดซึ้ง แต่เธอไม่คิดว่าหลังจากเมื่อวาน ความรักที่มีต่อเย่เฉินในหัวใจของเธอได้ลึกลงไปในกระดูกของเธอ และหัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยเขาเกือบทั้งหมด การอยู่คนเดียวกับเย่เฉินในเวลานี้ทำให้หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นและไม่สามารถคลี่คลายตัวเองได้ ดังนั้นเธอจึงมองที่เย่เฉินด้วยความละอายและถามเบาๆว่าที่รักของฉัน คุณต้องการให้ฉันทำอะไรอีก เย่เฉินกล่าวอย่างเร่งรีบ โอ้มันเป็นเรื่องของอี้สือชิปปิ้งหลังจากการเพิ่มทุนของคุณเสร็จสิ้น ฉันวางแผนที่จะขยายกองเรือและลงทุนในท่าเรือหลายแห่งในยุโรป มันเกิดขึ้นที่เฮเลนากำลังจะขึ้นครองบัลลังก์ เราจะเป็นโครงการแรกของเธอในการดึงดูดการลงทุนในยุโรปเหนือโดยเริ่มต้นโดยตรงจากยุโรปเหนือและแผ่ขยายไปทั่วยุโรป คุณคิดอย่างไร ซูจื้อหยูหน้าแดงหุบปากมองดูใบหน้าที่เฉียบคมของเย่เฉิน และตอบด้วยความละอาย ฉันฟังผู้มีพระคุณ